โอ้ขอบคุณคุณแป้งด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณอีกหนึ่งร้อยบาทครับผมสมิดา ลองอะไรเลยก็ได้ปะลอง
เชิญข้างในเลยครับเชิญข้างในเลย
ครับครับผม นั่งเนี้ยนั่งหลังให้หมด วันนี้เขาเขาได้เขาได้พูดอะไรบ้างวะผู้หญิงอะ
ไม่พูดเงียบเลย
เงียบกริบเลยเหรอ
เงียบแบบเออเงียบเงียบเลยเงียบแบบตอน
มันด่าผมว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดอ่ะใช่
เออเออไอเออไอเจคอบโดนด่าโดนโดนมีคนด่าบอกมึงไปพูดภาษาไทยให้ชัดก่อนบอกแบบนั้น
ไหมพี่
เฮียมึงด่าหลังกูเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยเหี้ยนี่ว่า
เออ โอ้ยเฮีย
พี่กูหลอกกับมึงครับเนี่ย
เคสเคสเคสพี่เจเออไหมอะสรุป
ไม่เออช่วยจะขึ้นรถอยู่แล้วตำรวจยิงก่อน
ของเราทะลุอ่ะเมื่อกี้
ทะลุพี่ทะลุ
เคสหนึ่ง
พี่พี่ XD เอาสกอร์ไม่ไว้หน้าพี่ฮิโรชิเลยครับโอ้โหเฮีย ตัวนี้แรงจังวะ
ว่าไปว่าไป
ตัวนี้แรงจังวะไอ้เฮีย
ด่าน้องตวนกูเดี๋ยวเขายับหมัดใส่หรอกไอ้เฮีย เดี๋ยวหมัดตรงเขาให้
มันหนักนะไอ้เหี้ยตรงตัววินโตอ่ะ แต่แรปไม่ฟังแม่งเลยวันไรอ่ะแรปดิ แรปเชิญดิ
สรุปสรุปจะเป็นสรุปจะเป็นที่อะไรวะเป็นเป็นทุกคนนะยกเว้นตัวเองอะ
เป็นเป็นนักมวยกับนักร้องอะ
แอลกอฮอล์ปะ
ทำอะไรอะ
เขาเลือดที่มือไว้ฮะ
อีวาย
โอ้โห
จะกินก๋วยเตี๋ยว
อนาถจัดเฮียอายจัดไอ้สัตว์
ยี่สิบ
สภาสภาเน้นซะด้วยนะ
ย้ำเลยย้ำเลย
โอ้โหเน้นซะด้วยยี่สิบศูนย์
ไม่มีความใกล้เคียงเฮียอะไรเลย
สูสี
มันมันสูสีอยู่นะ
สูสีอยู่สูสีอยู่
เขาเขาก็ได้อุ้มได้อุ้มส่วนอยู่นะ ไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้อุ้มเลย
อ่าใช่
อุ้มเคสเดียวอ่ะ
ห้าห้านาทีห้านาที
มันมันบอกผมว่าเอามึง มึงเอามานี่ดิไอแสนโซนเมืองบนอ่ะมึงเอามานี่มาเฮ้ยเรียกเรียกสเต็ปแบบเต็มยศเลยอ่ะ
ได้หรอ
ทีนี้มันก็ใช่แล้วทีนี้มันก็อุ้มมันก็อุ้มไปแล้วแบบเฮ้ยมึงมึงไอ้ขอขอพูดมาดิแบบเหงาหูว่ะก็เลยขอพูดไป
เย้
กูเอามึงหายแน่กูเอามึงเออร้อยแน่ก็เลยแบบเออขอขอด้วยว่ะอยากเออเป็นศพแรกเนี่ยตั้งแต่เล่น FiveM มาไหนยังไม่เคยมีใครอุ้มเออเลยเว้ยก็บอกได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวมึงเจอแน่ลายลายขับลายขับอุ้มร้อยอะไรสักอย่าง
เย้
เดี๋ยวครับ
เป็นไง
นั่นนั่น
นั่น
สักพักก็นั่นอ่ะ เป็นนั่นอ่ะ
จำตอนสลบได้นะ
ให้แบบมันมันอนุญาตให้พูดไงก็เออพูดได้
เฮ้ยอะไรอ่ะไอพี่เจ้าของพี่เจ้าของโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
เอาลูกเล่น Party Animal กับหมาไหมโอ้โห
เออควักไปเนาะ
Party Animal
หน่อยไหนหน่อย
อยากเล่นอ่ะ
ข้างนอกก็คุยกับควักทำไม
อะไร
เดี๋ยวว่างไปเล่นครับมะเดี๋ยวว่างเล่นกัน เดี๋ยวหมดให้มันซาบซึ้งหน่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ได้
เอาน้ำโตตาทงน้ำตาเทียมให้พี่หน่อยเนาะเดี๋ยวพี่จะร้องไห้บ้าง
เอาเอาหอมแดงมาตำดิมา
พี่ผมร้องไห้
ชนะครับสิบเก้าต่อยี่สิบผมอีกนิดเดียวครับ
นี่สุดข่าวใครใครขึ้นมาคุมแทนวะอย่างเงี้ยหรือว่าฮิโรชิเขาเขาเขายังจะคุมต่ออยู่วะ
เก็บเท่าไหร่ที่นะวันละห้าสิบบาท
ไม่ลุงลุงเบี้ยเปล่าลุงเบี้ยน่ามาคุยคุมแทนลุงเบี้ย
คุมแล้วใครจะเห็นหัวเขาพี่
ว้าใครจะยังจ่ายอยู่ปะวะลุงกูเนี่ยนะ
เห็นหัวมัน
จ่ายจ่ายวันละเท่าไหร่วะวันละร้อยป่ะเพื่อน
โอ้ร้อยแพงไปเฮีย
ยี่สิบก็พอ
เหี้ยแต่ดวงโคตรสวยเคสสุดท้าย
เธอ
เออ
มาชวนเล่นปาร์ตี้แอนิมอล
เห็นแล้ว
เฮ้ยมีคนขายบัตรออกแก๊งมึงรับให้ฮิโรชิดิ
โอ้โห
ฮิโรชิฮิโรชิฮิโรชิเข้ามา
เออเสียไปแล้วน้องแอคก่อนไงทำ
อีกแล้วอีกแล้ว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ส้นตีนติดคอ
แป๊บนึงครับ
หน้าไม่อายจัดเฮียสกอร์ยี่สิบศูนย์
วันวันนี้วันนี้พักไหมนะ
หัวงอกไอ้เหี้ยโดนกูเอาแหนบ
วันนี้ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งแก๊ง
ไม่ไม่เดี๋ยวจะให้น้องไปซ้อมซ้อมสามทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยพี่
ได้ได้ได้แล้วแต่แล้วแต่
เพราะเดี๋ยวมันจะแข่งแล้วพี่มันมันสตาร์ใกล้จบแล้ว
นั่นนะทีมไหนวะเจ
ไม่เวลาอีกสี่ห้าวันเองเดี๋ยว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 กูโทรหาก๊อตเลยมันมันเหลือเวลาอีกสี่ห้าวันเองพี่ที่จะซ้อมอ่ะ
มันแข่งวันไหนอ่ะ
มันแข่งหลังสตาร์สตาร์จบอะกลางเดือนอะคือแข่งแล้วมันอีกไม่ถึงอาทิตย์อะพี่เวลาซ้อมอีกไม่ถึงอาทิตย์อะคุณจะทำแบบ
อยากโดนตบจังเลยว่ะเฮีย training ก็โดนตบไปโดนเขาตบไปสองต่อสามสิบอ่ะในเมืองกูก็โดนตบอีกยี่สิบต่อศูนย์
เจสซี่เจสซี่เก็บปืน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกับเขาจริงห่างกันหลายขุมเลยอะเอาตรง
ด้านหน้าเหรอ
ไม่ไม่ได้พูดเลยไม่ใช่
ๆจบไวเกินจบไวเกินอันเนี้ย
ไม่รู้เรื่องเลยฮะอะไรวะเนี่ย
เจ๊เขารับปะ
ไม่รู้ที่เราจะพร้อมคุยไหมตรงนี้
คุยคุยเลยก็ได้ครับคุยเลยก็ได้
ผมอยากคุยกับผู้หญิงครับ
ผู้หญิงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้ครับ
ได้ยังไงวะ
ทำไมทำไมมากันแค่เนี้ยครับงง เอ๊ะทำไมเวลาไม่เวลามาคุยจบมาคุยแค่นี้วะกูไม่เข้าใจวะ
รอรอแป๊บนึงครับเขาออกตู้
เรียกเรียกมาให้หมดเลยได้ไหมครับทำไมมากันแค่เนี้ยครับไปไหนกันหมดแล้วครับ เมื่อกี้ก็เห็นมีเยอะอยู่เลย
เรื่องเรื่องของอยู่ครับ
อ๋อแล้วไม่มาคุยจบอะครับ
ผมว่า
กูเห็น
มันก็ควรจะมาตรงนี้ก่อนนะครับ
กูเห็น พกเกาะ
คือมันมันเหมือนเหมือนไม่ให้เกียรติผมเลยอะ
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวตามให้
อ่า
เชื่อฟังง่ายดีนี่เฮียโคตรเชื่อง
เฮียนี่มันรับหน้าแทนอีกแล้วไอสัตว์ไอ้เฮียนี่ด้านไงไอ้นี่มันด้านพอ
สามสิบได้เลย
วีได้แทงบอลละไอ้เหี้ย เงินไม่เข้ากระเป๋าเลย
เด็กเดินพี่เลยหัวน้ำตาล
แต่แต่ไฟไฟไฟก่อนที่เราจะอุ้มมันเอ๋อนี่แม่งโบบาจริงกำลังจะไปเซ็ตของแค่ขับมาตำเฉยเลยงงว่ะไอ้เหี้ย
ขายบัตรออกแกงราคาถูก
ขายมันออกเก๊กราคาถูก โอ้ถูกเวลาซะด้วยนะเฮีย
สภาพเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาล
ไม่กล้าแม้แต่จะสู้หน้า คือไม่ไม่เข้าใจอ่ะ คือกล้าทำแต่ไม่กล้ารับอ่ะ มันมัน ไม่แมนเลยว่ะ เออไอไอผัด แล้ววันนี้ไอผัดไปไหนอ่ะ
ไปผ่าเข้าโรงพยาบาลพี่
เข้าโรงพยาบาล
โอ้ยเหี้ยมันมีปัญหา
ก็คือห้องนี้ใครอยากเดินเข้าเดินออกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ทุกวันเลยวะ
นี่ผมก็เรียกมาแล้วนะสองแก๊งอ่ะ
มันมันดูเหมือนไม่ให้เกียรติเลยอะครับ ตอนไฟก็ก็ก็มากันเยอะเนี่ยครับทำไมตอนมาคุยจบตอนมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องสำคัญสำคัญไม่เห็นมีมากันเลยครับ เข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นอยู่ไม่กี่คนครับ
คือเขาอะสับเวลาออกตู้อะสับมันจะไปโผล่ตามจุดต่างๆครับกำลังไปรับครับใจเย็นครับ
อ๋อรอแป๊บหนึ่งครับได้ครับ
ครับ
ได้ได้โอเค
อันนี้เหมือนเซน
ก็น่าจะบอกอย่างนี้แต่แรกครับ อันนี้พวกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมทีหลังแจ้งให้ทราบเลยครับ ของเรามีใครออกตู้ปะวะ ไม่มีนี่หว่าไม่เออ
เกือบเกือบมีเออพี่
เกือบมีเออเหลือแปดนาที
ไอผัดอะไอผัดอะเอออะ
บ้าส่วนมันเอ๋ออยู่แล้ว
ฮะ
แต่ไอ้ผัดนี่หลายวันแล้วนะไอ้ผัดเนี่ยหลายหลายวันแล้วนะ
คุยพี่น้องคุยรายเยอะเกินไป
อืม มัน story มันอะไรด้วยไง
ไหนจะซ้อมไหนจะ story ไหนจะฟาร์มอีก ซ้อมซ้อมซ้อม
ไอ้เหี้ยวันก่อนแล้วแหละไปซ้อมดรัมเมเยอร์รถติด วันวันที่สอง ไฟดับ วันที่สามเข้าโรงพยาบาล
เออ
พรุ่งนี้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ตาย
พี่พี่
รีบปรับปรุงใหม่ด้วยครับ
ไม่ไม่พรุ่งนี้ไฟไหม้พรุ่งนี้ไฟไหม้
ไอ ไอผัดเหลือลาเดียวนะพี่
อืม
ลาตาย
ครับสภาว่าเลยครับ
ไหนครับผู้หญิงครับ
แป๊บนึงครับกำลังไปรับ
ครับ รอก่อนครับ ไม่งั้นผมก็ไม่คุยอ่ะ
ครับ
กระดกลิ้นด้วยกระดกลิ้นด้วย
อืม
มีรอเรือ
รอลงรอเรือด้วย
อินเตอร์
เออพูดภาษาไทยไม่ชัดไอ้เหี้ย
ระวังวงไม้คุยอะไรกันอะ เจ
กูพูดโคตรซัดเลยนะเว้ยพูดโคตรซัดเลย
เจขอบ
น้ำมันน้ำมัน
มันเป็นกันแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาลไม่รู้มันปัญหาทุกวัน มีมาเรื่อย
ขอรับ
ๆมีมาเรื่อยๆเลยครับ
คาบซิก้านี่ที่กวาลา
อายแทนเลยว่ะไอ้เหี้ยจริง ๆ นะ อย่าทำเลยเจนเนี้ย
คาบซิก้านี่ที่
พี่โจ๊กเอาโทรศัพท์ให้แบงค์หน่อย
อย่าทำเลย อายเขาฮิโรชิอะเจนเนี้ยพูดเลย ขอไปรับรองแพทย์เหรอไอ้เหี้ยนึกว่านึกว่าลาโรงเรียน
เราถึงไหนละ
ถืออะไรก็ได้ที่
อ่าเดินมาเดินมา
โอ้ทำอะไรก็ช้าไปหมดเนาะ
ได้ฮะ
เออทำไม้เป็นขี้ปากเปล่าๆอ่ะเจนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้มีดูดูดูมีความน่ากลัวเลยไม่ได้ดูมีราศีเลย คนทั้งประเทศมองแม่งโบแล้ว อย่างเงี้ยใครจะกลัวมันอ่ะ
พี่ พี่เดินลงไป
เขาก็บอกเขาก็บอกถ้าสายฟ้าไม่มาไม่คุยอย่างงี้เป็นไรวะ
โอ้ไม่น่าคุยกับพี่วันเนี้ย
ได้ได้ได้คุยพรุ่งนี้พี่
แอกขี้อะไรอีก
เย็ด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 
น่าจะพร้อมกันทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
ครับผม
ได้เบอร์เว้ย
ก็ ยุติแล้วนะครับ story นี้ตามที่เราตกลงกันไว้ยี่สิบบัตรประกัน ทั้งสองฝั่งมีอะไรอยากพูดกันไหมครับ
สภา
ครับฮิโรชิก่อนเลยครับ
ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ติดใจอะไรแล้ว
ทางฝั่งผมพูดตรงๆเลยนะครับ ก็ ขอชื่นชมนะครับ คนที่เข้ามาเล่น ทั้งที่คิดว่ามันมันสู้ไม่ได้ครับ เข้ามาสู้ มารับหน้าแทนคนอื่นนะครับ มารับความผิดแทนคนอื่น ชื่นชมนะครับ มีสปิริตมากครับ แล้วก็ อยากจะบอก อยากจะบอกว่า คือคนที่คิดว่าจะอยู่ต่อครับ หรือว่า คนที่เขาเข้ามา เราเราคิดว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้ว happy ก็อยู่ไปครับ แต่ผมว่า ถ้าคุณออกมาจากจุดจุดนั้นอะแล้วไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า คนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณตอนที่คุณลำบากครับ มันมันมันน่าจะดีกว่านี้ครับ ใครที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นผมก็ยินดีด้วยครับ ส่วนใครที่อยู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเร็วๆนี้ ผมยืนยันคำเดิมนะครับ ผมจะเอาจนกว่าจะแตก จนถึงตอนเนี้ย ผมก็ยังไม่ได้ยินคำขอโทษเลยนะครับ จากปากคนที่เขาแซะผมอะครับ คำขอโทษสักคำก็ไม่มี เอาจริงผมสงสารน้องๆนะครับ ฝั่งคุณนะครับ ที่เขาเข้ามารับ กรรมแทนคุณอะ แต่การกระทำของคุณที่ที่พูดออกมาคำพูดอะแซะว่าผมอะ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับอะ หน้าไม่อายนะครับ ครับนั่นแหละครับ ก็สนุกครับ story นี้ เดี๋ยวไปเล่นกันใหม่ครับเร็วๆนี้แน่นอน
เรามีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับที่ผมกำหนดเรื่องการไฟอะ
โดยรวมผมคิดว่า มันโอเคหมดแหละครับ แต่ จะติดตรง อย่างเดียวเลย ตรงที่เขาไม่เข้ามาครับ เขาเข้ามากัน สิบกว่าคนเอง มันเขาไม่เข้ามาเล่นกันเลยครับ แล้วก็มามามาทีก็ มากันตอนจะรีแล้วอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมอ่ะ กับแก๊งอื่นอาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ครับ แต่ว่าอ่าโฮริอ่าฮิโรชิ อืมที่เจอมาก็ปัญหาประมาณนี้ครับ
อืม โอเค สุดท้ายแล้ว story มันจบแล้วนะครับก็ผมประเมินแล้ว story story นี้ก็ หมดเยอะ อยู่ในเรื่องของ บัตรประกันเท่าที่ดู ที่ผมประเมินจากการซื้อบัตรประกันหน้าหน้าตู้เลยเพราะว่าของฝั่งฮิโรชิก็ซื้อไปหลายใบอยู่ protect จะเป็นเต็มจำนวนครับสิบสี่ สิบสี่วันของทั้งสองฝั่งเลย XD เลือกที่จะรับไว้ไหมครับ protect ตรงนี้
ไม่ครับ
ฮิโรชิเหรอครับ
รับครับรับรับ
หลังจากนี้ถือว่าแผลตรงนี้เหตุการณ์ที่มาเล่นที่ ฝั่งฮิโรชิได้มีการ ระเบิดอารมณ์ใส่เรานะที่แลนด์อะคือยุติแล้วนะครับ จะไม่มีการนำเรื่องนี้มา พูดถึงอีกนะ
ครับ
แล้วก็ จะเพิ่มเติมในส่วนของไฟแรกในวันแรกถ้าเราจะยังจำกันได้ที่ เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเดี๋ยวเราส่งคนมาสองคนนะครับทางประเทศมีชดเชยให้ในเรื่องของไฟแรกอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ เป็นส่วนที่สภาประเมินแล้วกันว่ามันควรได้ชดเชยจากไฟแรกตรงนั้น ก็ขอตัวแทนหนึ่งคน หลังจากนี้ขอตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนก็ได้โอเค
เอาไปก็ได้
มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับทั้งสองฝั่ง
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว ฮิโรชิเดี๋ยวเราอยู่คุยกันก่อนนะครับแล้วก็ อ่ะแล้วก็เรื่องหลังจากรับของขอตัวแทนฮิโรชิคุยกันก่อนแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรครับขอแยกย้ายได้เลยครับ
ครับผมครับผมสภาครับ
ไอดีขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปเว้ย
ขอบคุณหมอตำรวจด้วยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณหมอกับตำรวจสภาด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ไม่ขอบคุณมึงหรอกไอ้เหี้ยมันมีค่า